สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ย้ำกันไปอีกเรื่อยๆนะครับเอาแบบว่าหลับแล้วยังแว่วอยู่ข้างหูจนถึงวันงานเลยนะครับทางลูกทุ่งสแควร์มีโพสต์เมื่อวันวานที่ผ่านมาถามถึง เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆพร้อมที่จะไปงานนี้กันหรือยังถ้าพร้อมแล้วเม้นมาใต้คลิปเลยนะครับเผื่อน้องลีโออาจจะแอบมาดูแล้วเห็นว่าแม่ๆพร้อมแล้วมีข้อความว่าแม่ๆพร้อมไหมลีโออธิปพร้อมมากงานนี้ใครไม่ได้ไปถือว่าพลาดสำหรับคอนเสิร์ตได้ข่าวว่าหนุ่มลีโอเตรียมโชว์พิเศษไปฝากแม่ๆไปฝากแฟนๆลูกทุ่งสแควร์สุดยอดคอนเสิร์ตลูกทุ่งที่ทุกคนรอคอยกลางใจเมืองวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดมีนาคมนี้ สิบสามนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาณเกาะพญาไทอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิชมฟรีลุ้นทองคำมูลค่าหนึ่งบาทในงานด้วยมาจับมาจองที่นั่งหน้าเวทีกันให้ไวนะแฮชแท็กลีโออธิปยุ้งข้าวเรคคอร์ดลูกทุ่งสแควร์จุดนัดพบของคนลูกทุ่งใจกลางกรุงเทพสุดยอดคอนเสิร์ตลูกทุ่งที่ทุกคนรอคอยแชมป์คอนเสิร์ตลูกทุ่งตัวจริงลูกทุ่งสแควร์จัดโดย เอฟ เอ็ม ลูกทุ่งรักไทยฮิตทั่วไทยดังไกลทั่วโลก เอฟ เอ็ม เก้าสิบ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยฮิตทั่วไทยดังไกลทั่วโลกดังเพราะฮิตร้อยเปอร์เซ็นต์เพลงลูกทุ่งเพลงลูกทุ่งอีสานอินดี้อีสานหมอลำวันที่สิบเจ็ดนี้ห้ามพลาดส่วนคิวงานวันนี้น้องไปถ่ายรายการไมค์หมดหนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ